เซ็นเซอร์ในร่างกายเราเนี่ยก็ฉลาดก็จะไม่เตือนคุณอีกต่อไปทำให้คุณไม่รู้สึกอยากปวดอึอีกต่อไป ท่านั่งอึเคยรู้ไหมครับว่าท่าไหนทำให้อึออกดีทำให้อึออกง่ายถ้าคุณนั่งหลังตรงอึจะออกยากเพราะลำไส้เราจะงอครับฟูจิครับต่อจากครั้งที่แล้วครับเกี่ยวกับเรื่องท้องผูกคนเป็นกันสิบล้านคนครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องวิธีการกินอะไรช่วยป้องกันเกี่ยวกับเรื่องท้องผูกแต่ยังไม่พอครับมันจะมีพฤติกรรมทำให้เราติดนิสัยในการอึบ่อยๆก็จะทำให้เรานะหายท้องผูกปัจจุบันนี้เราพยายามกินผักกินอะไรแล้วแต่ก็ยังท้องผูกใครบ้างครับเพราะท้องผูกเป็นเรื่องสำคัญในปัจจุบันนี้เป็นต้นตอของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมากมายอย่างที่บอกเมื่อครั้งที่แล้วขอพูดใหม่นะครับมีความเสี่ยงของการเป็นนะสมองอุดตันถึง หนึ่งจุดห้า เท่าและมีความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจอุดตันถึงสองเท่าแล้วเกี่ยวกับเรื่องนะฮะมะเร็งเกี่ยวกับเรื่องความดันเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้อะไรต่างๆมากมายดังนั้นวันก่อนที่พูดถึงเรื่องเราปวดหน้าอกขึ้นมาพอไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งหมอใหม่ก็ได้ตรวจแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรกลับไปนอนได้พอวันรุ่งขึ้นเสียชีวิตครับดังนั้นนะฮะไอ้ต้นตอของเส้นเลือดอุดตันเส้นเลือดสมองอะไรต่างๆเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือมาจากการท้องผูกแล้วคนเป็นท้องผูกสิบล้านคน คนที่จะมาให้ความรู้เรานี่ครับคุณหมอและเป็นศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยโคกไซอีเดลฟุกุชิไดอากุท่านชื่อว่ามาซาโอกะคัตสึฮิโร่ครับมาให้ความรู้เราครับ วันนี้ท่านจะพูดถึงนะฮะมีอยู่สามอย่างก็คือหนึ่งพฤติกรรมในการทำให้เราติดนิสัยในการอึสองอย่าอดกลั้นสามวิธีการนั่งเบ่งอึมาดูกันครับอันที่หนึ่งครับการที่เราจะมีนิสัยอุจจาระทุกวันเป็นสิ่งที่ดีครับทำยังไงให้มีนิสัยก็คือการไปนั่งอึครับโดยเฉพาะตอนเช้าคุณอาจจะยุ่งผมเข้าใจครับคุณหมอก็บอกครับว่าตอนเช้ายุ่งแต่เราพยายามตื่นเช้าให้เร็วกว่านี้แล้วพยายามนั่งอุจจาระทั้งนั้นที่เราไม่ปวดขอให้เรานั่งวันที่หนึ่งอึไม่ออกวันที่สองอึไม่ออกวันที่สามจะเริ่มมีพฤติกรรมในการปวดอึตามธรรมชาติขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารีบถ้าเราเร่งเราไม่มีเวลานั่งอึก็จะทำให้เราพลาดในการอึครับมันเกี่ยวข้องกับข้อที่สองครับข้อที่สองอย่าอดทนถ้าเราปวดอึครับใครบ้างที่ติดนิสัยปวดอึแล้วอดทนครับผมจะเล่าเรื่องของผมให้ฟังครับเวลาผมออกกองถ่ายถ่ายรายการดูให้รู้นะครับเช้าถึงเย็นนะเราปวดแล้วเราอดทนก็คงไม่เป็นไรนะแต่ปรากฏว่าพอตอนเย็นเนี่ยอึไม่ออกครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าเราอดทนปุ๊บลำไส้เราเนี่ยมีหน้าที่อะไรครับนี่คือลำไส้นี่คืออุจจาระค้างอยู่ในลำไส้นะครับในกรณีที่เราปวดอึแล้วเราไม่อึจะเกิดอะไรขึ้นครับลำไส้เราจะดูดซึมน้ำเข้าไปดูดซึมน้ำเข้าไปในร่างกายทำให้อุจจาระมีส่วนที่เป็นน้ำน้อยลงทำให้อึแข็งนั่นเองครับดังนั้นถ้าคุณปวดอึแล้วคุณอดกลั้นอึจะเริ่มแข็งแข็งเพราะน้ำในลำไส้จะถูกดูดซึมขึ้นร่างกายขึ้นร่างกายครับและกระบวนการที่สองก็คือเวลาเราปวดอึมันจะมีเซ็นเซอร์ทำให้เรารู้สึกปวดอึแต่พอคุณอดกลั้นบ่อยๆเซ็นเซอร์ในร่างกายเราเนี่ยก็ฉลาดก็จะไม่เตือนคุณอีกต่อไป ทำให้คุณไม่รู้สึกอยากปวดอึอีกต่อไปอึก็จะค้างในร่างกายเราร่างกายเราก็จะดูดซึมน้ำเข้าไปในร่างกายอึก็จะแข็ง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 มากขึ้นเรื่อยๆครับนี่คือพฤติกรรมถ้าคุณปวดอึคุณต้องไปครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณปวดคุณต้องไปเลยครับจำวิดีโอวันก่อนได้ไหมครับที่มีโรงเรียนรณรงค์ให้เด็กไปเข้าห้องน้ำทุกๆชั่วโมงเลยซึ่งมีผลวิจัยจริงๆและทำให้เด็กอุจจาระง่ายขึ้นแล้วก็ไม่อายในการที่จะไปอุจจาระครับส่งผลถึงผู้ใหญ่ในอนาคตเพราะอะไรครับถ้าเราท้องผูกเป็นต้นตอของโรคร้ายมากมายนะครับและสาม ท่านั่งอึเคยรู้ไหมครับว่าท่าไหนทำให้อึออกดีทำให้อึออกง่าย รู้ไหมครับว่าถ้าคุณนั่งหลังตรงอึจะออกยาก เพราะลำไส้เราจะงอครับ หลังตรงลำไส้งองงไหมครับนักวิจัยเราแนะนำให้เราทำท่านี้ครับนี่คืออะไรครับ ถ้านั่งคิดแบบไหนนี้ครับถ้านั่งคิดแบบนักคิดโลแดนหรือโลดินครับนั่นคือนี่ครับภาพนี้ครับทำไมถึงเป็นนี้ฮะนี่ครับเห็นไหมครับถ้าคุณนั่งหลังตรงเนี่ยดูสิครับว่าสะโพกของคุณนะครับนี่เห็นไหมลำไส้มันจะงออยู่ครับนี่เห็นไหมฮะลำไส้จะงอเป็นรูปโค้งแบบนี้ครับดังนั้นเราควรจะต้องนั่งท่าหน้าก้มครับเมื่อเป็นท่านั่งก้มเมื่อไหร่ลำไส้เราจะตรงขึ้นครับมันทำให้เราอึง่ายยังไม่พอคุณสังเกตเลยไหมครับคำตอบคือขาครับเห็นไหมครับถ้าเป็นไปได้เอาขาวางไว้บนแท่นอย่างนี้ครับให้เข่าเนี่ยมันอยู่สูงกว่าข้างล่างอย่าให้ขาห้อยครับเมื่อยกขาสูงขึ้นมันจะทำให้เข่าเรากับตัวเราเนี่ยนะฮะงอ สามสิบห้า องศา เมื่องอ สามสิบห้า องศาจะทำให้ลำไส้เราตรงครับลึกซึ้งไหมครับเราไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับถึงเป็นเรื่องที่มีผลวิจัยมาจากต่างประเทศต่างๆผมจะรวบรวมข้อมูลดีๆที่บางทีอาจจะไม่เคยมีการเปิดเผยในประเทศไทยมาให้เพื่อนๆได้เห็นได้รู้กันเพราะไอ้แค่ท้องผูกนี้คนเป็นกันสิบล้านคนเป็นกันเยอะมากด้วยนะฮะเป็นต้นตอของโรคร้ายต่างๆมากมายถ้าเรารู้วิธีการนะครับจำได้ไหมครับขอสรุปก็คือสามข้อจำได้ครับหนึ่งคืออะไรหนึ่งให้เรามีนิสัยในการนั่งอึทุกเช้าครับสองอย่าอดทนถ้าเราปวดอึสามวิธีท่านั่งครับ ที่บอกไปนี้นั่นคือพฤติกรรมของการทำให้เราอึดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องกินผักหรือกินใยอาหารที่มีประโยชน์เพื่อนๆจำได้ไหมพูดถึงเรื่องอาหารหรือผักที่เป็นจุลินทรีย์ที่ละลายน้ำได้จะเป็นตัวที่ทำให้อึนิ่มจะเป็นตัวที่ทำให้จุลินทรีย์ดีต่อสู้จุลินทรีย์ร้ายทำให้ลำไส้เรามีภูมิต้านทานต่อสู้โรคภูมิต้านทานมาจากลำไส้เราถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและอีกอันนึงคือใยอาหารที่ละลายน้ำไม่ได้อยู่ในผักต่างๆเพื่อนๆเคยเรียนรู้เรื่องใยอาหารที่ละลายน้ำได้หรือละลายน้ำไม่ได้หรือยังครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ดูนะครับให้แอดมาที่ข้างล่างนี้ถ้าไม่แอดมาข้างล่างขออนุญาตไม่ตอบนะครับให้แอดมาแล้วจะส่งวิดีโอฟรีให้กับเพื่อนๆซึ่งเคย on air มาก่อนแล้วนะครับผมจะส่งให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการก็แอดมาที่ตรงนี้แล้วผมจะส่งให้นะครับเป็นวิดีโอฟรีย้ำนะครับให้แอดมาเท่านั้นถ้าไม่แอดมาขออนุญาตไม่ตอบนะครับ